One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทไทยสไปฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขู่สุพนนะจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอมานะคะช่วงนี้อากาศสรวนปรวนแปรอีกแล้วค่ะวันนี้เช้านี้ 15-16 องศาเท่านั้นเองนะคะนี่ก็ใกล้จะเที่ยงเข้ามาแล้วก็ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่เที่ยวมืดสลัวเสลียฝนปล่อยนิดๆได้ยินว่าเลยเที่ยงไปก็อาจจะถึงราวๆเต็มที่ก็ 20 องศานะคะสำหรับอากาศฝั่งทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็ได้ลุ้นกันไปวันต่อวันสำหรับช่วงนี้ค่ะแต่ก็ใกล้เดินทางไปหาซัมเมอร์ใกล้จะเดินทางไปหาฤดูร้อนแล้วนะคะ เอาว่ากันไปกับดินฟ้าอากาศแต่ดอกไม้เมืองหนาวทางฝั่งฮอลแลนด์ก็บานสะพรั่งรอบทิศรอบทางที่โตโต้ได้ถ่ายคลิปถ่ายอะไรขึ้นต้นคลิปให้เห็นกันบ้างล่ะค่ะธรรมชาติกำลังสวยเลยทีเดียวนะคะ ว่ากันอีกแล้วค่ะสำหรับนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยของเราก็ทำเราช็อกเหมือนกัน โตโต้ก็ดูแมตช์เมื่อคืนตั้งแต่ 4 ทุ่มครึ่งนะคะแข่งกับเกาหลีใต้นะคะไม่คิดว่าจะแพ้ขาดขนาดนี้นะคะแต่ละเซตที่แพ้ก็ถือแพ้ขาดมากๆ10 กว่าแต้มเท่านั้นเอง 25-13 25-19 ก็ว่ากันไปถือว่าโค้ชเกาหลีใต้คนนี้ก็เป็นคนหนุ่มไฟแรงอายุแค่42 ปีแต่เป็นคนสัญชาติไหนโตโต้ก็จำไม่ได้นะคะของเราก็โค้ชใหม่นักกีฬาก็ใหม่ทั้งนักกีฬาทีมของเราก็บาดเจ็บสะสมมาจากเล่นลีกเล่นอะไรกันมา พรพันธ์เกิดปราดก็มือเซตชมพู่ก็ไม่ได้ลงนะคะการเล่นบอลหลากหลายของมือเซตของเรามันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เกาหลีใต้เมื่อคืนนี้ก็ ตบแทบจะไม่ค่อยกระโดดตบแรงๆหลายลูกเท่าไหร่นะคะแต่เล่นจุกตรงนู้นจิกตรงนี้หยอดตรงนั้นเล่นเขาเล่นเร็วมากค่ะเมื่อคืนน่ะ ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ช็อกคนไทยทั้งประเทศก็ว่าได้นะคะสำหรับแฟนคลับ FC นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราชุดนี้3แมตช์แรกที่แข่งกันมาก็อเมริกาเอ้ยเซอร์เบียมาแคนาดามาเราก็พอรู้ๆอยู่ค่ะว่าผล อย่างอเมริกาเขาก็อันดับ2ของโลกนะคะก็ต้องยอมเขาอยู่ราคาได้เซตหนึ่งจากเขาก็ดีไปแต่มาเซอร์เบีย เกมที่เซอร์เบียโตโต้ก็มองดูว่าเป็นสลวนปรวนแปรเราก็งงคนดูก็งงไปด้วยโค้ชก็เปลี่ยนนักกีฬาเข้านักกีฬาก็ออกลองทีมลองอะไรก็ว่ากันไปนะคะแต่เรางงไปหมดนะคะเราดูไปเราก็งงไปด้วยก็ถือว่าแพ้ไป3-0 เซตมาแคนาดาด้วยก็พอที่จะชนะได้บ้างก็ไม่ค่ะเขาก็แก้เกมมาดี โค้ชหญิงคนนี้ของแคนาดาก็ถือว่าเก่งนะคะพาทีมดุเด็ดเผ็ดมันเลยทีเดียวเขาชนะทั้งโดมินิกันได้นะคะ เขาก็ฮึกเหิมมาชนะทีมไทยได้ด้วยมาชนะทีมจีนด้วยแคนาดาคิดว่าน่าจะได้แต้มน่าจะมีโอกาสเข้าไป เล่นโอลิมปิกนะคะแต่ของทีมเราสาวไทยก็โอกาสน้อยนิดลิบหลี่แล้วค่ะสำหรับโอลิมปิกแต่ก็ขอให้เล่นกันในสนามที่2ที่3ที่มาเก๊ากับฮ่องกงในสนาม2สนาม3แต่คิดว่าเขาก็คงจะเอานักกีฬาคนใหม่ไปอะไรไปแบบทดแทนกันนะคะขอให้ประคับประคองอันดับโลกเราไว้ได้ ไม่ล่วงมากก็ถือว่าดีนะคะ สำหรับเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ไปโอลิมปิกก็รู้ๆกันอยู่นะคะทุกคนก็ได้ดูกันหลากหลายช่องทางนะคะทางเมืองไทยเราเมื่อคืนนี้ก็ ตี 3:30จนดูจบก็คงจะตี 5ไปเลยก็กว่าจะได้นอนกันอดตลับขับตะนอนกันตู้ก็สรวนปวนเปรสมองเมื่อคืนกว่าจะได้นอนก็เที่ยงคืนครึ่งมาเจอทีมสาวไทยแพ้เราก็เหมือนอารมณ์คนอกหักเลยค่ะน้ำหูน้ำตาไหลกว่าจะนอนหลับตี 1กว่านอนกระสับกระส่ายคิดไปเราก็เลยปลงไปขนาดเราไม่ใช่นักกีฬาเรายังเสียใจขนาดนี้น้องๆนักกีฬาก็ต้องเสียใจพอตัวเห็นทัดดาวนึกแจ้งให้สัมภาษณ์นะคะกัปตันคนใหม่ เราก็เห็นสีหน้าน้องๆเราก็อ่านออกอยู่แล้วนะคะในข่าวแล้วก็มาดูวิภาวีเอ่ยบุ๋มบิ๋มให้สัมภาษณ์ตัวน้ำตาไหลอีกเมื่อเช้าโอ้ยตายตายตายนี่เลยคนอารมณ์ของคนอกหักแต่เราก็ ทุกคนก็ทำเต็มที่แล้วก็ให้กำลังใจกันดีที่สุดนะคะสำหรับโค้ชก็ว่ากันไปทุกคนก็มองเห็นผลงานอยู่ค่ะก็กลับไปเมืองไทยเราพรุ่งนี้ก็ได้ยินว่าจะบินกลับแล้วนะคะกลับไปก็คงไปดูทีมดูอะไรกันใหม่ฟื้นฟูนักกีฬาใหม่ดึงดูนักกีฬาคนไหนสมควรเป็นสนาม2สนาม3เอาก็ว่ากันไปนะคะก็ตามเชียร์กันไปค่ะสำหรับเรื่องวอลเลย์บอลนะคะมันก็เป็นเกมกีฬาไม่มีทีมไหนที่จะแพ้ตลอดไม่มีทีมไหนที่จะชนะตลอดนะคะแต่เราก็ถือว่าเสียใจแต่อย่างน้อยก็เราก็ได้ดูได้ชมได้ให้กำลังใจกันมาก็ ว่ากันต่อไปนะคะเชียร์กันต่อไปเราเป็นคนไทยนะคะเมื่อคืนโตโต้ก็คิดอย่างนี้แหละค่ะเราเป็นคนไทยไม่เชียร์ทีมไทยก็ไม่รู้จะเชียร์ทีมไหนนะคะ เอา สู้ๆกันต่อไปนะคะแต่ก็ถือว่าเสียดายเสียใจมากเหมือนกันนะคะสำหรับการแพ้เกาหลีใต้ครั้งนี้ในความคิดเราคิดว่าจะชนะเพราะเราชนะเข้ามาตลอดหลากหลายปีที่ผ่านมานี่ค่ะเกาหลีใต้ก็อยู่อันดับที่ 43 พอชนะเราปุ๊บเขากระโดดขึ้นมาอันดับที่ 37 เลยทันทีของเราก็ร่วงลงไปทันทีอยู่อันดับที่ 14 ของโลกจาก 13 นะคะ แต่ก่อนที่จะมา VNL นะคะสนามแรกที่บราซิลนี่ค่ะ หลากหลายทีมเขาเกรงทีมเรามากนะคะที่เขาให้สัมภาษณ์กันมาไม่ว่าจะเป็นแคนาดาไม่ว่าจะเป็นทีมไหนเขากลัวเทคนิคใหม่ๆกลัวโค้ชใหม่เห็น พละกำลังของน้องๆนะคะที่ไปเล่นลีกเกาหลีกันมาลีกญี่ปุ่นกันมาแต่ละคนก็ถือว่าฟิตกันเต็มที่แต่พอมาแล้วมันก็ถือว่าพลิกล็อกนะคะยิ่งดูไอ้ ภาคที่เขาภาคข้างสนามเป็นภาษาอังกฤษนี่เขายิ่งโอ้ช็อกเลยว่าทีมไทยเกิดอะไรขึ้นนะคะก็ถือว่า แก้เกมไม่ได้เลยทีเดียวนะคะจบไปแล้วนะคะ4 นัด 4 แมตช์ที่สนามแรกที่บราซิลก็ถือว่าแพ้รวดนะคะสนามที่2ก็ได้เหลือเวลา 7-8 วันอยู่ค่ะน้องๆก็จะบินกลับพรุ่งนี้นะคะนักกีฬาเอ่ยทีมงานสตาฟโค้ชเอ่ยก็ จะบินกลับพรุ่งนี้ก็จะมีเวลาพักฟื้นอยู่ 4-5 วันทางเมืองไทยแล้วก็จะบินไปต่อที่มาเก๊าเลยนะคะยังไงก็ติดตามให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆแล้วกันค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่จะแจ้งนะคะโตโต้จะไปเที่ยวแล้วนะคะพรุ่งนี้นะคะจะไปประเทศสเปน 8-9 วันนะคะอาจจะไม่มีคลิปมานั่งคุยนั่งพูดแบบนี้อาจจะมีคลิปท่องเที่ยวให้ทุกคนได้พักผ่อนหย่อนใจไปกับโตโต้นะคะพ่อใหญ่ก็เห็นโตโต้นอนดึกติดต่อกันหลายต่อหลายวันแกก็เป็นห่วงว่าเราใกล้จะเดินทางแล้วจะเป็นยังไงเธอทำไมไม่รีบมานอนอย่างนั้นอย่างนี้เราก็บอกว่าเราอยากจะดูวอลเลย์บอลให้จบ สักไอสนามก่อนอะไรก่อนนั่นแหละค่ะหลากหลายเรื่องราวแต่ก็พาแกไปพักผ่อนนั่นแหละค่ะแฟนเกษียณแล้วก็อย่างนี้แหละค่ะแกก็จะแบ่งสรรปันเวลาวางแผนของแก อยากจะท่องโลกนะคะเราอยากไปไม่อยากไปเราก็อย่างน้อยเราก็ติดตามแฟนไป ด้วยกันถือว่าการท่องเที่ยวก็ให้กำไรชีวิตแล้วกันแขนขาเรายังดีเดินเหินสะดวกอยู่นะคะโตโต้ก็เลยไปก็ไปแกก็บุ๊กอะไรเรียบร้อยหมดแต่ก็ถือว่าไปทัวร์นะคะ8 วัน 9 วันนี้แหละค่ะยังไงก็ติดตามกันนะคะไปเที่ยวตรงไหนสวยงามยังไงทางประเทศสเปนก็จะถ่ายวิดีโองามๆฝากทุกคนเหมือนเดิมนะคะเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยของเราทำหน้าที่กันต่อไปนะคะสู้ๆค่ะไม่มีใครอยากแพ้นะคะการกีฬาก็อย่างว่าล่ะค่ะมีแพ้มีชนะ ก็ว่ากันไปนะคะตามรูปแบบเกมของแต่ละประเทศที่เล่นกันไปประเทศนั้นๆนะคะเป็นกำลังใจให้กันค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย